อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กมาในช่วงนี้เจ้าเราจะมาอู้จ๋ากันในเรื่องของโรคฮีทสโตรกที่ตอนนี้คนเป็นกันนักขนาดนะเจ้ามาดูกันว่าสถานการณ์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้เป็นจะใดซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่งได้มาอู้จ๋ากับเราเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
เจ้า
า ต้องเอ่ยว่าคุณหมออีกแล้วกันเนาะขอ
อืม
ครับ
อนุญาตว่าคุณหมอเนี่ยเจ้า
เจ้า
ได้ครับ
คุณหมอเจ้าสถานการณ์ฮีทสโตรกในพื้นที่ภาคเหนือล่าสุดเนี่ยเป็นจะไดพองนะเจ้า
ครับ ถ้าเราไปดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่อุณหภูมิค่อนข้างสูง โดยเฉพาะบ้านเรานะครับในในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับ
เจ้า
เจ้า
ในส่วนของ แปด จังหวัดเนี่ยเราก็จะพบว่าณขณะนี้นะครับ ความร้อนค่อนข้างสูงมากนะครับ โดย
อืม
อืม
เฉพาะที่เชียงใหม่ ลำปาง แพร่
เจ้าอืม
เงี้ยครับก็ค่อนข้างจะสูงกว่าทุกที่ในประเทศไทย
เจ้า
มันก็จะมีอัตราการที่ทำให้ผู้เสียชีวิตนี่ค่อนข้างสูงขึ้น ตอนนี้ก็ถ้าเกิดบอกดูว่า
อืม
ทำให้เสียชีวิตเนี่ยในเขตเรา แปด จังหวัดเนี่ยเจอละสองราย
โอ
ถ้าเทียบกั้บปีที่ผ่านๆมาเนี่ยทั้งปีเลยนี่สองรายนี่เราแค่สี่เดือนนะครับ อันนี้ก็ก็เจอไปแล้วนะครับ
อืม
เจ้า
มากมากมากเท่ากับปีที่ผ่านมา
อืม
ถ้าเทียบกับหลายๆพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับของเราก็ค่อนข้างที่จะสูง
เจ้า
แล้วก็
เจ้า
อืม
มีกลุ่มบางกลุ่มอีกที่อาการเข้าได้
เจ้า
นะครับกับเรื่องของ
อืม
ฮีทสโตรก แต่ไม่เสียชีวิตนี่ก็มีอีกเยอะเช่นเดียวกันครับ
โอ
อื้ ม
ถ้าอันคือเสี่ยงจนถึงขั้นว่าเสียชีวิตเลยนะเจ้า
ครับ
แล้วกลุ่มเสี่ยงละเจ้าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงพ่อง
ครับ
อย่างข้าเจ้านี่อายุประมาณสามสิบต้นๆ
ครับ ครับ
คือถ้าเนี่ยอาการปกติสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ฮะ
มีโอกาสก็เจ้าเสี่ยงที่จะเป็นฮีทสโตรกก็
ครับ ครับ จริงๆแล้วกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของผู้สูงอายุ
อืม
เจ้า
เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี
เจ้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
อืม
และกลุ่มที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะความดันโลหิตสูง
เจ้า
นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ เอ่อ อาจจะเป็นเบาหวาน โรคอ้วนนะครับ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ กลุ่มคนไข้ที่เป็นไตวาย
อื
นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงได้เช่นเดียวกัน
ม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่
เจ้า
เอ่อ ออกกำลังกาย
อืม
หนักๆ โดยนักกีฬาโดยที่ไปอยู่กลางแจ้งหรืออยู่ในพื้นที่ที่ปิด
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันครับ
เจ้า
อ๋ออู้แสดงว่าเสี่ยงทุกกลุ่มอายุเลย
อืม นั่นละ
อืม
ขนาดนักกีฬาที่แข็ง
เจ้า
ใช่
แรงก็
อืม
ใช่
ยังเป็นฮีทสโตรกได้เหมือนกัน
เป็นได้ครับ
เจ้า
อุ้ยจะอิ่มอืม
แล้วมัน ก่อไปเกิดทำให้มันเสียชีวิตได้จะใดมันเอฟเฟกต์อะไรอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายเจ้า
ครับจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการเกิด ฮีทสโตรก เนี่ยนะครับ มันจะมี มีเขาเรียกว่ามีสองกลุ่มด้วยกัน
เจ้า
กลุ่มแรกนี่ก็เป็นกลุ่มทั่วๆไปที่เราเจอที่เรียกว่า classical ก็คือเจอเป็นปกติที่เราเจออยู่ ก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่ อ่า ได้รับ เอ่อ ความร้อนที่ค่อนข้างสูง
อืมเจ้า
นะครับ หรือไม่ก็อยู่ในพื้นที่ที่ เอ่อ อยู่ในบ้านที่ไม่มีการระบายอากาศที่ไม่ดีพอนะครับ แล้วก็มีความร้อนที่สูง
อืม
อันนี้ก็ทำให้เกิดเสียชีวิตได้นะครับถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็คือพวกนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงมากกว่า
เจ้า อืม
สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับก็
อืม
ก็จะทำให้ระบบต่างๆล้มเหลวตามมา ไม่ว่าจะเป็นไตวายนะครับ หัวใจล้มเหลวนะค้รับ
โอ
การที่ อ่า ระบบหายใจผิดปกติไปก็ทำให้เสียชีวิตได้
เจ้า
อันนี้เรา
อ๋อ
อ๋อ
เจอมาก อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเจออีกค่อนข้างบางทีก็เจอบ่อย
เจ้า
เจ้า
นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มอย่างเช่นเป็นกลุ่มนักกีฬา
อืม
กลุ่มนักกีฬานี่ออกกำลังกายหนักนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่กลางแจ้งหรือพื้นที่ที่ปิดนะครับ แล้ว
เจ้า
อืม
ก็พวกนี้ก็จะทำให้มีภาวะการสลายของกล้ามเนื้อ
เจ้า
นะครับแล้วทำให้เกิดภาวะไตวาย
อืม
มีระดับโพแทสเซียมแคลเซียมที่สูงขึ้น
เจ้า
เจ้า
แล้วก็เสียชีวิตได้
อืม
อ๋อ
อันนี้เราก็เคยเจอในในข่าว
อ
อืม แม่นละเจ้า
นะครับค่อนข้างข้างเยอะเหมือนกันครับ
ืม
อาอย่างคนดังหลายคนที่อย่าง
อาแล้ว แม่น
ใช่
ไปแข่งรถอิหยังก็ตามที่เสีย
ใช่ครับใช่
อืม
ชีวิต
ครับ
แล้วอย่าง
อืม
<coughs>
เอ่อสองรายในพื้นที่ของตังภาคเหนือของเราที่เสียชีวิตไปด้วยอาการ
ครับ ครับ
ฮีทสโตรกเนี่ยเจ้าเปิ้นเป็นกลุ่มใดบ่ฮู้นะเจ้า
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุครับ
อ
ก็ ห้าสิบเก้าปี
ืม
หกสิบ ปี
อื
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ
อืม
ม
มีโรคประจำตัวคือเป็นความดันโลหิตสูง
เจ้า
แล้วก็ทำงานกลางแดดเป็นเวลานาน
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อกำนี้เลยเจ้าให้คุณผู้ชมได้สังเกตอาการของตัวเก่า
ครับ
อืม
ฮะ
อยากให้คุณหมอไล่ลำดับของอาการตั้งแต่แรก
ฮะ
แรกเริ่ม
เริ่มไปจนถึงจุด
ครับ
อืม
พีคเอ้าเผื่อบางคนแบบ
อืม
เฮ้ยเกยเป็นแบบอี้นี่เออสัญญาณ
เหมือน สัญญาณเตือนตัว
อืม
เตือนตัวเก่าเขาจะได้
เก่าอา
ครับ
เข้าตีห่มกันแล้วจะต้องยะจะใดตัวเจ้า
ครับจริงๆแล้วอาการเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ระยะต้องดูว่าเรามีอาการที่เริ่มที่ผิดปกติ หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดต้องสังเกต
เจ้า อืม
เจ้า
เจ้า
เริ่มแรกเลยในกลุ่มเหล่านี้ก็เริ่มที่เหนื่อยวิงเวียนศีรษะ
อื
นะบางคนมีคลื่นไส้อาเจียนนะครับเหมือนคล้ายๆจะเป็นลมได้
ม
อืม
เจ้า
นะเนื่องจากความร้อนที่สูงขึ้นในร่างกายแล้วไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ดีพอนะครับ ซึ่งก็คนที่อยู่ใกล้ชิดอาจจะสังเกตว่าหนึ่งกำลังทำงานอยู่นะครับมีกิจกรรมอยู่แล้วแล้วพูดเบลอไปนะครับแล้วก็มีอาการวูบไปวิงเวียนศีรษะไปอันเนี้ย
อืม อืม เจ้า
เราเคยเจอที่มีนักอ่านข่าวของที่ประเทศหนึ่งแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปก็แบบนี้ร้อนจัดแล้วก็ฮีทสโตรกแล้วก็เสียชีวิตแล้ววูบลงไปเลยนะครับอันนี้ก็เจอมาแล้วนะครับมันก็
อืม เจ้า อืม
เจ้า
เริ่มต้นตั้งแต่มีวิงเวียนศีรษะ
อืม
คลื่นไส้อาเจียนนะครับหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นมากขึ้นนะ
เจ้า
เจ้า
ครับก็อาจจะเป็นลมบางคนนี้ชักได้เลย
อืม
อ
อ๋อ
นะครับแล้วทำให้เกิดืเสียชีวิตนะครับ
มเจ้า
ในสองกลุ่มนี้จะแตกต่างกันกลุ่มแรกนี้ก็คือเราจะสังเกตดูเนี่ยก็คือผิวเริ่มจะแดง
เจ้า
อืม
นะครับเพราะว่าจะร้อนนะครับแต่ไม่มีเหงื่อออก
เจ้า
คนนี้จะไม่มีเหงื่อออกตัวก็จะร้อนขึ้น
อืม
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ
นะครับอันนี้ก็เป็น
เจ้า
ืม
อาการเริ่มต้นอีกส่วนหนึ่งแต่กลุ่มที่กลุ่มที่เป็นนักกีฬาที่ออกกำลังกายหนักๆกลุ่มเหล่านี้จะมีเหงื่อออกมากมากมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีออกนะครับแต่ว่าก็จะมีปัสสาวะสีเข้มนะครับหรือปัสสาวะที่ไม่ออกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราต้องสังเกตอาการ
เจ้า อืม เจ้า อ๋อ อืม
อื
ครับ
เจ้า
ม
ฮะ
ก็คือเราต้องสังเกตอาการ
เจ้า
ฮะ
ตั้งแต่แรกเริ่มของตัวเก่า แต่ว่าคน
ฮะ
แม่น
รอบข้างคนใกล้ชิดก็ต้อง
ใช่ครับ
อืม
ช่วยกันสังเกตอาการตัว
ใช่ครับ
อาแม่นเจ้า
แต่ถ้าเกิดอาการเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นจะใดเจ้า
ครับจริงๆถ้าเราเจอคนไข้นะครับที่มีอาการเข้าได้สู่เหล่านี้นะครับถ้าไม่ได้หมดสตินะครับก็ดูแลรีบออกจากสถานที่ที่มีความร้อน นะครับสูงนะครับ
อืม
เจ้า
เราก็ให้การปฐมพยาบาลนะครับ อาจจะเช็ดด้วย เอ่อ อ่า น้ำนะครับ อ่าใช้น้ำ
เจ้า
เอ่อ ธรรมดานี่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำเย็นมากนะครับ ก็
เจ้า
อืม
สามารถที่จะช่วยที่จะ อ่า ระบายความร้อนได้
อืม
อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดกรณีที่หมดสติไปนะครับ
อืม เจ้า
อันนี้ก็รีบนำเข้าสู่ในที่ร่มนะครับแล้วก็ปฐมพยาบาล
อืม
เบื้องต้นก็นอน
เจ้า
อ่า หัวต่ำนะครับ ยกขาสูง
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการที่เราทำ
ปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดที่สำคัญเลย
อืม
ถ้าเราอยู่ที่ห่างไกลต้องเรียบรีบนะครับ
เจ้า
เรียกคนช่วย
เจ้า
อืม
นะครับ ของเราถ้าโทรได้ก็ หนึ่งหกหกเก้า
อ
ครับผม
อ๋อมั่นใจละกำนี้
ืม
ใช่ครับ
ถ้าบ่ได้อยู่ใกล้ไข
เจ้า
อยู่ใกล้โทรศัพท์กด
ครับ
อืม
หมายเลข
หนึ่งหกหกเก้า ครับ
โอ้ อันนี้ก็
เจ้าก็
ใช่ครับ
เป็นหมายเลขฉุกเฉิน
คือ
อ่
อา
ใช่ครับ
าแต่
ขั้นตอนแรกลดอุณหภูมิก่อนที่คุณ
เจ้า แม่น
ใช่ครับ
หมอบอก
แม่นแล้ว
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเฮาอิดอิดมาเสร็จปุ๊บ เช่น อาจจะไปออกกำลังกายกลางแจ้งมาแล้ว อุ๊ย
อืม
มีอาการใกล้เคียงเหมือนอย่างที่คุณหมอบอกเลย
ครับ ครับ
เจ้า
ครับ
เอาล่ะบ่ฮู้จะยากจะใด มีสติอยู่
อืม
ครับ
บ่ได้โทรฮ้องไขร่างกายยังแข็งแรง
ครับ
เอาน้ำเย็นมากินอึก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 
อืม
ครับ
ได้ก่อเจ้า
จริงๆแล้วการที่เราดื่มน้ำเย็นเหล่านี้นะครับ
เจ้า
ก็มี มีข่าวมาค่อนข้างเยอะ
เจ้า
อืม
นะครับ บางคนบอกว่าห้ามดื่ม ดื่มแล้วบางทีน็อกไปเลยก็มีอย่างนี้นะครับ
เจ้า
แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่
อ๋
นะครับ สิ่งที่
อืม
อ
เราเจออยู่ก็คือว่าถ้ามาปุ๊บแล้วเรา แต่ถ้าเกิดค่อยๆนะครับ ถ้าอากาศร้อนๆมากๆนะครับ ไม่ต้องดื่มจัดมากนะครับ
เจ้า
ค่อยๆ ค่อยๆที่จะให้ อ่า น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้
อืม
เจ้า
นะครับ แต่ว่าอย่าดื่มเร็วนะครับ ก็ช้าๆไปก็จะช่วยทำให้เกิดระบายสิ่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกัน
เจ้า
เรื่องของการอาบน้ำเหรอเจ้าคุณ
อ๋อ
เช่นเช่นเดียวกันครับ
หมอ
ถ้าเราสังเกตว่าเราไปอาจจะ
อ้อ
เชียงใหม่เราอาจจะมีออนเซ็นนะครับ หรือภาคเหนือเราจะมีออนเซ็น
เจ้า
ก่อนจะลงบ่อน้ำร้อนก็ต้องมีบ่อน้ำธรรมดาด้วย มีบ่อน้ำเย็นใช่ไหมครับมีบ่อน้ำอุ่น
อืม
แล้วก็มีบ่อที่เป็นน้ำร้อน เพราะฉะนั้นการ
เจ้า
การที่เราต้องเผชิญกับเรื่องของความร้อนก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องค่อยให้ร่างกายเราค่อยๆปรับตัวนะครับ
อืม
แต่
อืม
เจ้า
ถามว่าไปเลยแล้วอาบน้ำแข็งเลยดีไหม จริงๆเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาเย็นมาขนาดนั้นที่จะต้องให้เรา
เจ้า
เจ้า
มาอาบในส่วนเหล่านั้น
อื
ครับ
อ๋อ ก็อาบน้ำปกติ
ม
ครับใช่ครับ
ธรรมดาเนี่ยนะเจ้า แต่ซ้ำเตือคู่เตือบะเดี๋ยวนี้คือถ้าเปิดฟักบัวมาก็
เจ้า
ร้อนแล้ว
ฮ้อนแล้ว
ใช่ครับ
เครื่องทำน้ำอุ่น
<laughs> ร้อน
มันเย็น
เสีย
แล้วใช่ครับ
บ่ได้เปิดก็ บ่ได้เปิดก็ร้อนนะช่วง
ใช่ครับ
บ่ได้เปิดก็ฮ้อน
นี้
ครับ
นะช่วงนี้แต๊ๆเลย
ใช่ครับใช่
เจ้า
อืมเจ้า
อ่า แล้วเรื่องอาหารการกินอย่างความเชื่อเรื่องกินทุเรียนหรืออะหยังในช่วงหน้าร้อนเอียเจ้า
อ๋อ ฮะ จริงๆแล้วก็มีความสำคัญนะครับ ตอนนี้ของกรมอนามัยเอง สำนักโภชนาการเนี่ยก็ได้ออกในเรื่องคำแนะนำ เพราะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทุเรียน ค่อนข้างที่จะ
เจ้า
เจ้า
ออกค่อนข้างเยอะ
แม่นแล้ว
เจ้า
นะครับก็เป็นทุเรียนเนี่ยก็จะมี
เจ้า
เอ่อ เวลาทานเข้าไปเนี่ยนะครับ เนื่องจากให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง
เจ้า
เจ้า
นะครับ แล้วก็มีสารโพแทสเซียมที่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะหนึ่งกลุ่มคนไข้โรคไต โรคความดันเบาหวานสิ่งเหล่านี้
อืม
เจ้า
แล้วคนที่มีโอกาสที่จะกลายไปเป็น ฮีทสโตรกได้เยอะเนี่ย ก็พยายามที่ต้องหลีกเลี่ยง
อืม เจ้า
อันนี้ประเด็นที่สำคัญ นอกจากทุเรียนและสิ่งที่สำคัญเลยเราเจอบ่อยก็คือ
อืม
หนึ่ง ดื่มแอลกอฮอล์
อื
อา
อันนี้เจอใช่ครับแล้วก็
เป็นตัวเร่งอืม
อดนอนไม่ได้
เจ้า
พักผ่อนอย่างนี้นะครับแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยก็ทำให้เกิดการทำให้เกิด
อืม เจ้า
ฮีทสโตรก มากเมื่อไปอยู่ที่ที่กลางแจ้งหรือว่าได้รับความร้อนมากขึ้น
มันเป็นตัวเร่งนะเจ้า
ใช่ครับ
อืม
เนาะเออคือมีอาการรุนแรงขึ้นกำนี่ถ้าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮีทสโตรกในเด็กเล็กอีละเจ้ามันมีวิธีการสังเกตจะได้เพราะว่าละออนบางคนเปิ่นอู้บ่ได้เปิ่นเปิ่นบ่สามารถสื่อสารได้นะเจ้ามันจะเป็นเรื่องยากอยู่นะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันก็คนที่เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย
เจ้า
ที่เลี้ยงดูเด็กในกลุ่มเหล่านี้นะครับก็ต้องสังเกตอาการ
เจ้า
นะครับสังเกตอาการที่จะต้องเกิดขึ้นเริ่มแรกนี่จะร้องเขาก็จะรู้สึกว่าเขา
อืม
บ่สบาย
ไม่สบาย
ไม่สบาย
ตัว
ตัวอืม
ตัวผิวจะแดง
เจ้า
นะครับต่อไปเขาร้องน้อยลงแล้ว
อืม
นะครับหายใจเร็วขึ้น
อืม เจ้า
นะครับการหายใจเร็วขึ้นเราต้องเริ่มสังเกตเห็นแล้วถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องรีบที่จะต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้ออกจากตรงที่มีความร้อนแ
อืม เจ้า อืม
อืม
ต่จริงๆแล้วก็คือกลุ่มเสี่ยงเด็กต่ำกว่าห้าปีผู้
เจ้า
อืม
อืม
สูงอายุหลีกเลี่ยงการที่ออกแดดนานๆเพราะฉะนั้นสิ่ง
เจ้า
เจ้า
ที่จำเป็นก็คือที่เราให้คำแนะนำก็คือให้เฝ้าระวัง
อืม
ว่าวันไหนที่วันนี้แดดแรงแล้วนะ
เจ้า อืม
นะครับจะออกกลางแจ้งจะทำกิจกรรมนะครับก็ต้องต้องดูก่อนนะครับ
เจ้า
ฝุ่นเยอะหรือยังนะครับตอนนี้ทางสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่หนึ่งนะครับจากกรมควบคุมโรคเนี่ย
อืม เจ้า
เจ้า
เขาก็มีระบบการเฝ้าระวังมีระบบการเฝ้าระวังฝุ่นด้วยนะครับ
อืม
อ๋
เจ้า
พี เอ็ม สองจุดห้า
อเจ้า
แล้วก็มีระบบที่การเฝ้าระวังที่เป็น
ฮีทสโตรกด้วย
ฮีทสโตรกด้วย
โอ
เจ้า
ซึ่งระบบการเฝ้าระวังเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะบอกได้เช่นเดียวกันว่าวันนี้แดดแรงแล้ว
้ อ่า
นะครับที่บ้านเราก็หลีกเลี่ยงที่การที่จะต้องออกไปทำงานกลางแจ้งนะครับ
อ๋อเจ้า
อืม
หรือออกกำลังกายหนักนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ในส่วนของเขตสุขภาพเรา
อืม เจ้า อืม
ในการเฝ้าระวัง
อ
เจ้า
นะครับ
ืมเจ้า
นอกจากเฝ้าระวังมีการเหมือนลงพื้นที่ให้ความรู้กับประชาชนอีกก็เจ้า
ใช่ครับอันนี้เราก็ให้นโยบายนะครับในระดับของเขตสุขภาพโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของเราแปดจังหวัดเนี่ยนะครับ
เจ้า
เจ้า
ก็มีอยู่สองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของหน่วยบริการด้านสุขภาพต้องเตรียมรับ
อ๋อเจ้า
ให้เพียงพอนะครับไม่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือบางทีก็ต้องมีการออกหน่วย
เจ้า
อืม
นะครับอันที่สองก็คือการให้ความรู้กับภาคประชาชน
อ่า
อันนี้เราก็มีทั้งอสมนะครับ
อืม
เจ้า
เจ้า
มีสาธารณสุขอำเภอแกนนำหมู่บ้านชาวบ้านให้ความรู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ
อืม
เจ้
เราก็มี
เจ้า
า
การร่วมมือกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทางทางท่านผู้ว่านะครับทุกจังหวัดให้ความรู้กับสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
โอ
อื้ ม
การเดินหน้าเรื่องของการ
แม่น
ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
เจ้า
ใช่ครับ
ยังเป็นอะหยังตียังบ่ได้แต่แต่เลยนะเจ้า
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยมันยังมีมาต่อเนื่องนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
โดยเฉพาะโรคที่เกิดในช่วงหน้าร้อนคงบ่ใจมีกะฮีทสโตรกแม่นก็เจ้าคุณ
ใช่ครับ
เจ้า
หมอที่ต้องเฝ้าระวังมีอะหยังแหมผ่องนะเจ้า
ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วเมืองบ้านเราภาคเหนือเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
เจ้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากเลยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่บ้านเรา
เจ้า
ในช่วงหน้าร้อนฝรั่งก็ชอบนะ
อืม
เจ้า
ที่จะมาหน้าร้อน
แม่นนะ
อืม
นะครับแต่บ้านเราเนี่ยร้อนเนี่ยก็เราก็จะรู้เราจะป้องกันยังไงอยู่ยังไงนะครับแต่
เจ้า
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 ก็ต้องให้ความรู้ทั้งสองฝ่ายสิ่งที่สำคัญที่โรคที่มากับเรื่องของความร้อนนะครับเนื่องจากฮีทสโตรกแล้วก็จะมีโรคระบบทางเดินอาหาร
อืม เจ้า
อ่
อื
อันนี้ก็อัน
า
ม
นี้ก็สำคัญมาก
เจ้
สำคัญเจ้า
นะครับเจอบ่อยนะก็เนื่องจากท้องเสียนะ
า
เจ้า
ครับอุจจาระร่วง
อื
เจ
นะครับนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้อาหารเนี่ยเสียเร็ว
เจ้า
นะครับแล้วก็จะทำให้เกิด การติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต้องฝากนะครับว่าการทำอาหารปรุงอาหารการรับประทานอาหารก็ต้องหนึ่งก็ต้องร้อนแล้วก็สุก
อืม
เจ้า
นะครับร้อนสุกเนี่ยหมายความว่า
เจ้า
ทำให้สุกนะครับ
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องบอกว่าให้สะอาดนะครับในร้านอาหารทุกร้านเนี่ยนะครับในประเทศไทยโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือของเราเนี่ย
เจ้า
เราจะให้ความรู้กับสถานประกอบการเราจะมีป้ายให้
อืม เจ้า
Clean Food Good Taste นะครับ
อ
เจ้า
จากของกรมอนามัยและที่สำคัญคือผู้ประกอบอาหารเนี่ยจะต้องได้ผ่านการอบรมเขาเรียกว่ามีผู้
า เจ้า อืม
ได้รับใบประกาศผู้สัมผัสอาหารด้วย
เจ้
อันนี้ก็เน้
เจ้า
า
นความปลอดภัยให้เกิดขึ้นครับ
อ๋อยังคง
ครับ
อืม
ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องเลยนะเจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าอย่างร้านอาหารที่อยู่
เนาะ
outdoor เนาะกลางแจ้ง
เจ้า
ใช่ครับ
วัตถุดิบอาจจะเสียเร็วบางคนคิดว่า
อืม แม่น
ใช่ครับ
เก็บไว้ได้นานแต่
อืม
ใช่ครับ
จริงๆก็คือมันเสียไปแล้วอันนี้ก็ต้อง
แม่น
ใช่ครับ
ระวัง
อย่างบ้านเรานี่ขึ้นจื่อเลยเรื่องของสตรีตฟูด
ใช่
แม่น
อาเป็น
ครับใช่
เจ้า
ขวัญใจนักท่องเที่ยวและ
ครับ ใช่
อืม
แล้วแบบนี้เราสื่อสารกับนักท่องเที่ยวจะใดตัวอะเจ้า
ครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีหน่วยงานนะครับทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวจริงๆกับ
อืม เจ้า
เจ้า
การท่องเที่ยวนี่สมัยแต่ก่อนสมัยก่อนช่วงที่เรามี โควิด
เจ้า
เจ้า
เราก็ร่วมกับท่องเที่ยวททท
เจ้า
อืม
นะครับสิ่งที่เราทำร่วมกันก็คือเรามีมีป้ายนะครับมอบป้ายให้
อืม
เจ้า
กับสถานประกอบการ
เจ้
อืม
นะครับซึ่งป้ายนี้นะครับก็จะ
า
มอบความมั่นใจให้ด้วย
อืม
ซึ่งแต่ก่อนจะมีป้ายแซนของเราด้วย
เจ้า
นะครับแล้วก็ทุกโรง โรงแรมสถานประกอบการร้านอาหารก็จะมีป้ายสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะสื่อสารให้นักท่องเที่ยวในรับทราบว่าถ้ามาที่
เจ้า
โรงแรมนี้นะครับสถานประกอบการนี้นะครับจะต้องดูว่าได้ผ่านมาตรฐานหรือ
อืม เจ้า
อื
เปล่าอันนี้ร่วมมือกับ
อืม
ม
ทททครับ
เจ้าโอ้
อ๋อ ก็ร่วมกับหลายหน่วยงาน
ใช่ครับ
แหมหนึ่งโรคที่เป็นกันบ่อยในออฟฟิศตอนนี้หวัดแดด
เจ้า
ครับใช่ครับ
อืม
เจ้าอันนี้จะต้องป้องกันอย่างไรเจ้า
ใช่ครับ ครับนั่นอันส่วนหนึ่งก็คืออันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาพร้อมกันนะครับ
เจ้า
ในช่วงที่ หน้าร้อน
เจ้า
อืม
นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนฤดู
เจ้า
นะครับจากฤดูร้อนแล้วก็จะเป็นฤดูฝน
อืม เจ้า
อืม
บางที่หลายที่นี่ก็จะร้อนกับฝนอยู่ใกล้กันเลยนะครับก็
อืมแม่น
อืม
จะมีพวกเหล่านี้กลับมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็
เจ้า
เจ้า
ที่สำคัญก็คือต้องหนึ่งดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ
เจ้า
นะครับมีการออกกำลังกายที่พอเพียงแล้วก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
อืม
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 รับประทานอาหารนะครับให้ครบห้าหมู่แล้วอันนี้สำคัญมากนอนหลับให้เพียงพอครับนะครับและสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราได้ได้
เจ้า อืม
มีภูมิคุ้มกันที่ดีพอและช่วงนี้
เจ้า
เจ้า
ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภากรกฎาเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มของที่ ได้รับมีช่วงที่เราจะโปรโมทเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ
นะครับสี่สา
อืม
ืม
ยพันธุ์โดยเฉพาะในกลุ่มของกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน
เจ้า
อ๋
เจ้า
นะครับอันนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้และก็ประชาสัมพันธ์ในกลุ่มที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
อ เจ้า อ๋
ครับผม
อ๋อเจ้าแล้วสามารถรับวัคซีนได้ช่วงไหนเป็นต้นไปเจ้า
อ อืม
จริงๆแล้วตอนนี้เราก็มีรับนะครับอันนี้กรณีของวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ
เจ้า
เจ้า
ก็จะมีในส่วนของ การรับแต่จะเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ช่วงนี้สายพันธุ์ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเริ่มในเดือนสักประมาณเดือนอันนี้พฤษภามิถุนากรกฎา
อ๋อ
เจ้า
นะครับก็สามารถที่จะไปรับได้ที่สถานบริการของ
อืม
อืม
รัฐนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนี่เขาฟรี
อืม
โอ
ครับ
เจ้า
้ ฟรีอืมให้บ่ได้
ครับ
อืม
ฮับนี่ก็ไปฮับได้เลยฟรีนะเจ้า
ครับ ครับครับกลุ่ม
เจ้า
อู้ถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยสักหน้อยหนึ่งเจ้า
เสี่ยงครับ ครับ
อืม
คุณหมอ
ใช่ครับ
ยังมีความจำเป็นอยู่ก่อเจ้า
จริงๆแล้วหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับมีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยง
เจ้า
นะครับกลุ่มเสี่ยงนี้ก็ตั้งแต่พวกที่ที่มีโรคระบบทางเดินหายใจ
เจ้
เจ้า
ไม่ว่าจะเป็นหอบหืด
า อืม
ปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับอันนี้จำเป็นมากนะครับแล้วกลุ่มที่แพ้
เจ้า อืม
นะครับก็จะป้องกันในส่วนไหนได้บ้างก็คือแม้กระทั่งจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า
เจ้า
ไข้หวัดธรรมดาก็ป้องกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เจ้า
เจ้า
และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะขณะนี้นะครับก็นอกจากฝุ่นนอกจากไข้หวัดแล้วโควิดก็ยังสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
อืมแม่นละเจ้า
หลังจากสงกรานต์นะครับโควิดก็ก็สูงขึ้นแต่เพียงแต่ว่าอาการไม่ได้รุนแรงมากขึ้น
อืม เจ้า
อ
เท่านั้นเอง
เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะป้องกันได้ทั้งโรคระบบทาง
ืม
อืม
เดินหายใจแล้วก็โรคระบบที่มีการติดกันโดยใช้ที่เขาเรียกว่าเป็นสารคัดหลั่ง
อ
เจ้า
ต่างๆครับ
ืม
อืม
เนี่ยโรคในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาบ่ใจกะ ฮีทสโตรกต่ออันที่
ใช่ครับ
แม่นเจ้า
เราต้องเฝ้าระวังมันมีหลาย
ใช่ครับ
อืม
โรคเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
สิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังไว้ก็คือสุขภาพของเรานี่แหละ
แม่น
ใช่ครับ
สิ่งสำคัญก็คือการดูแลตัวเก่า
ที่ต้องอืม
พัก
แม่น
ให้ร่างกายแข็งแรงครับ
ผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์นั่นเอง
แม่น อืมถ้าร่างกายแข็งแรงเขาก็สามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างต่างๆได้ตัวนะเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กำนี้เจ้าคุณหมอถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือคุณผู้ชมที่กำลังฮักชมรายการเจ้านี่ที่ภาคเหนืออยู่เนี่ยเจ้าอยากจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคต่างๆ
<coughs> ครับ ครับ
หรือมีข้อนำเสนอหรืออยากจะได้ข้อมูลต่างๆ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจะเจ้าสามารถที่จะติดต่อได้ช่องทางไหนอย่างจะได้พ่องนะเจ้า
ครับ จริงๆในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับเราก็มีช่องทางในการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บของกระทรวงสาธารณสุขเองที่
เจ้า
เจ้า
เขตสุขภาพเราก็จะมีเว็บไซต์ของของเขตสุขภาพของเราที่หนึ่ง
อืมเจ้า
นะครับในส่วนอื่นก็คือทุกโรงพยาบาลนะครับแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับทุกแห่งนะครับก็จะมีเรื่องของการให้การสื่อสารอันนี้ช่องทางที่หนึ่งช่องทางที่สองก็จะมีหน่วยงานที่เขาเรียกว่าหน่วยงานศูนย์วิชาการอย่างเช่นสำนักงาน
เจ้า
ป้องกันและควบคุมโรคนะครับซึ่งสครเนี่ยหนึ่งเนี่ยก็ดูแปดจังหวัดก็จะดูมีระบบการเฝ้าระวังมีการสื่อสารของกรมอนามัยก็เช่นเดียวกันครับก็
เจ้า อืม
เจ้า
มีการสื่อสารมีช่องทางในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนของการลงส่วนของพื้นที่เองนะครับในเรื่องของมีเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับสามารถจะเข้าถึงได้เช่นเดียวกัน
เจ้า
เจ้าอืม
ครับ
เจ้าอืม
ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้
ใช่ครับ
เจ้า
ทางช่องทางที่คุณหมอบอกแล้วก็ Facebook ของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคเชียงใหม่นะ
ใช่ครับ
แม่นแล้วเจ้า
เจ้า
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคฮีทสโตรกให้คุณผู้ชมโดยเจ้า
ครับ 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 ครับขอบคุณครับก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญเลยที่สุดก็คือการที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพรู้เท่าทันโรคว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรพอเรารู้แล้วเราก็ป้องกันตัวเราเองครับแล้วก็ป้องกันคนรอบข้างนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเราช่วยกันสร้างความรอบรู้เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเราเองคนในครอบครัวเราเราก็สามารถไปบอกกับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สถานประกอบการต่างๆทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับไม่เสียชีวิตหรือประสบกับโรคฮีทสโตรกในช่วงหน้าร้อนนี้ครับ
เจ้า
เจ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณดรนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่งที่ได้มาให้ความรู้กับเฮานักๆเลยนะเจ้า
ครับผม
เจ้าขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณเจ้
เจ้า
ครับสวัสดีครับ
า
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮาย่างกันก่อนกำเดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดตอัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า
ขอบคุณคุณหมอ
ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ